ได้ยินข่าวข่าวว่าหากันไปเข้าศูนย์บำบัดกักขังกักตัวมาเนาะเออเก็บตัวมาประมาณจักมื้อ
เออ สิบห้ามื้อ
สิบห้ามื้อเนาะเออแต่มื้อก่อนนี่เพิ่นว่าร่างกายนี่จ่อยผอมเนาะ
อืม
บ่ได้ไปอันบำบัดหรือว่าไป
ดัดสร้าง
ดัดสร้างมาเนาะเออเฮ็ดให้แนวคิดเป็นจังไดแนวคิดถ้าได้ไปบำบัด
โอ้ยบ่เอาแล้วยาเนี่ยยา
ยาแล้วบ่
ยอมแล้วเอออยู่ในกฎระเบียบมันทรมานมันเมื่อยยาก
เพิ่นว่าบ่เอาแล้วเนาะ
สบายดีอยู่ฮู้ว่า
ครับสบายดีพี่น้องสุขุทุกคนมื้อนี้มื้อนี้มาพบพ้อกับรายการอั่นบ่าวน้อยวาเลนตี้มื้อนี้
ได้กินได้กินได้กิน
มื้อนี้เราสิมาสัมภาษณ์อั่นกันแบบสดๆเลยเนาะเอ่อผู้ที่กำลังออกมาแต่ศูนย์บำบัดเมื่อแต่เมื่อก่อนเพิ่นได้เสพอั่นยามาหลายปานใดบ่แต่มื้อนี้เพิ่นได้กลับโตกลับใจบ่หรือว่าเพิ่นสิว่าแนวใดเนาะขอต้อนรับแขกรับเชิญเฮาอันทานดอนและทานกี้เออขอเรียนเชิญเลยเนาะเชิญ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 
สบายดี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 
นี่เป็น ทานดอนเนาะ ต่อไปก็เป็นทานกี้อ่าตามสบายตามสบาย
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
อ่าคือว่าอยากสัมภาษณ์เนาะเออได้ยินข่าวข่าวว่าหากันไปเข้าศูนย์บำบัดกักขังกักตัวมาเนาะเออเก็บตัวมาประมาณจักมื้อ
เออ สิบห้ามื้อ
สิบห้ามื้อเนาะเออแต่มื้อก่อนนี่เพิ่นว่าร่างกายนี่จ่อยผอมเนาะ
อืม
บ่ได้ไปอันบำบัดหรือว่าไป
ดัดสร้าง
ดัดสร้างมาเนาะเออเฮ็ดให้แนวคิดเป็นจังไดแนวคิดถ้าได้ไปบำบัด
โอ้ยบ่เอาแล้วยาเนี่ยยา
ยาแล้วบ่
ยอมแล้วเอออยู่ในกฎระเบียบมันทรมานมันเมื่อยยาก
เพิ่นว่าบ่เอาแล้วเนาะเรื่องเหยาะเรื่องยานี่แหละ
ลงพิษ ลงพิษไปน้อยหนึ่งอารมณ์ชั่ววูบนะว่าง่ายๆเนาะเนาะทากี้แม่นบ่
แมน
อารมณ์ชั่ววูบ
อ่า ทากี้นี่ก็เลิกลาแล้วล่ะวะ
เลิกแล้ว
เลิกแล้วทางฝรั่งเขาก็กักตัวคือกันบ่
บ่บ่เคย
บ่เคยเนาะยังบ่ทันเจอ
ยัง
เอออย่าเจอดีกว่า
บัดนี้อยากถามว่าอั่นแต่ก่อนน่ะนะได้เคยอัน แต่ก่อนสิไปเข้าศูนย์บำบัดหั้นได้เคยเฮ็ดหลายปานใดหรือว่าได้เฮ็ดจักเทื่อหรือว่าได้เอาลองเบิ่งบ่หรือว่าแนวใดเนาะ
มันบ่แม่นลองหรือบ่ลองมันความเครียดแหน่ไปเจอหมู่เจอเพื่อนมันเฮ็ดให้เรารู้จักหมู่เพื่อนหลายคนหลายสิ่งหลายอย่างแต่ละคนมันก็มีความโลภแตกต่างกันนะบ่แม่นว่าเงินทองโลภเรื่องหื้อเรื่องยานี่แหละมิตรภาพมันก็มีถ้ามียาถ้าบ่มียาก็บ่มีมิตรภาพ
โอ้ถ้าบ่มียาก็มีมิตรภาพเนาะ
อาตัวนี้แหละ
แต่เดี๋ยวนี้ได้สะจิตใจคิดว่าแนวใดอั่นออกมาแล้วยังสิกลับเข้าไปในจุดเดิมอยู่บ่หรือว่าสิปรับตัวไปจั่งใดเนาะเดะ
บ่บ่เอาแล้วในจุดเดิมนี่มันมีแต่ความหลอกลวงบ่มีความเป็นจริงหยังจักอย่างเลยเอานำหมู่นี่มันบ่มีสิ่งที่เฮ็ดให้เราดีขึ้นดอกมีแต่เฮ็ดให้เราล่มจม
เออ
เงินคำก็ร่อยหรอมลงเบิดแทบสิบ่เหลือหยังจักอย่างหั้นแหละว่าง่ายๆซะ
เนาะท่านผู้ชมเพิ่นได้เว้าไปแล้วว่าคันยังสิเข้าไปอยู่จุดนั้นน่ะบ่ไปแล้วเพิ่นว่า เพราะว่า คันเข้าไปอยู่ในจุดนั้นมีแต่แนวเสียหายเนาะ
เสียหายเสียเบิด
อัน ร่างกายก็สิจ่อยผอมเนาะ
เออผู้แสบผู้สาวก็บ่อยากมอง
อ่าผู้บ่าวผู้สาวก็บ่อยากมองได้แต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่ตุ้ยพี่ดีงามเลยเนาะ
เออหำก็ใหญ่ขึ้นม่วน
อ่า
บ่เล่นบ่เล่นบ่เล่นซื่อๆบ่เล่นซื่อๆ
ผิดปกติได้พี่น้องเอ้ยเห็นบ่ ขนาด สิบห้ามื้อเนาะ สิบห้ามื้อหรือว่าสิบห้าวันนี่ โอ้ร่างกายบ่ได้ธรรมดาพี่น้อง
ใหญ่เบิดทุกอย่างทุกส่วน
อยากไปแข่งอยู่ว่าไปละ
เฮ้ย
แต่ก่อนหั่น
ว่าไปจะไม่แข่งได้ไปเลย
แต่ก่อนหั่นอัน จ่อยเนาะเข้าไปแต่
จอย
ขนาดบำบัดสิบห้ามื้อออกมาก็รู้สึกว่าเปลี่ยนไปหลายแม่นบ่
เปลี่ยนไปหลาย สิบห้ามื้อก็ปานสองสามปีบ่ได้อยู่ในหั้นสิบห้ามื้อก็เลยมันโอ้ยมันอยู่ในกฎระเบียบเนาะ ของทางศาลตาเทิงเพิ่นนั่น มันก็มีกฎระเบียบหลายอย่าง ตื่นเช้ามาก็ออกกำลังกายแล่นอ้อมสนาม ออกกำลังกายเสร็จกลับเข้าอยู่ห้องกินข้าวกินน้ำเสร็จจักหน่อยก็ออกมาเก็บหมากหญ้าเนาะรกหญ้าบ่แม่นตัดเด้พี่น้องรกเอาเด้ มือสดๆเนี่ยรกอย่างเดียว พากันรก
คัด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 ก่อน อันที่ว่าได้เข้าไป บำบัดเนาะอันอยู่ศูนย์ตานเทิงแม่นบ่
เจ้าเจ้าเจ้า
เขตตานเทิงเนาะเขตตานเทิงอันเมืองหนองบกแขวงคำม่วนเนาะ
อืมแม่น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 
อัน มีอันเข้าไปบำบัดนี่อันหมู่นำกันนี่จักคนน่ะ
ประมาณร้อยเกือบร้อยห้าสิบ ร้อยสี่สิบเจ็ดคน
อ๋อร้อยห้าสิบอันแต่ละมื้อแต่ละวันนี่เพิ่นเฮ็ดอันกิจกรรมหยังหรือว่าเฮ็ดเวียกหยังนำเพิ่นให้ใส่แต่ละมื้อ
ก็มีลงบางอย่างแหน่ออกกำลังกายก็เตะบอลแหน่พวกเตะบอลผู้ตีบานก็มี
เตะบอลเตะบานเนาะ
เออ เออแบบ จัดเป็นทีมแหละบ้าน ตาลบ่บ้านดงบ่หรือบ้านหนองลีแบบนี้นะแต่ละบ้านแข่งกันมีตีปูนแหน่ เอาง่ายว่าเล่นกันอยู่ในหั้นแหละเลยหน่อยแล้วก็มีการเรียนเออ
เล่นกีฬาเนาะว่าแล้วกันเนาะเออฝึกฝนร่างกายว่าซั่นซะ
กีฬาเสร็จ เออแล้วเพิ่นก็มี ผู้หลักผู้ใหญ่มาออกให้คำแนะนำให้เรานี่แหละว่า เรื่องผลเสียของยามันเป็นแบบใด มันเฮ็ดให้ร่างกายเราเป็นแบบใด มันเฮ็ดให้ดีหรือเฮ็ดให้ชั่วเพิ่นก็ว่าออกมาเบิดทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่นเว้าแม่นเบิดร้านจะแจ้งก็มีแปดโมงทันปิดโคมก็ยังมี
แปดโมงเขาละปิดโคม
เออ
<laughs> เออแม่นๆนะว่าไป
เออบ่แม่นบ่เลอเด้อลืมบ่มาแจ้งอะนะ
<laughs> อ่าผลว่าไปมีแต่ผลเสียเนาะ
เออ
มันมีมีมีผลดี ผลดีมีอยู่บ่
ผลดีอะเขามองเลิกๆมันก็บ่มีอะเนาะ
<laughs> เออผลดีแม่นบ่มีเนาะพี่น้องเนาะ
ผลดีมันบ่เห็นหยังเลย บ่มีหยังเลยผลดีแค่เราตั๋วตัวเองไปวันๆซื่อๆบางเทื่อว่าโอ้ย ถิ้มเงินซื่อๆไปก้านแม่นเบิดคืนบ่ได้หาหยังจักอย่างก็มี บ่หยังบ่ได้ก้านบ่ได้เก็บหยังมีแต่ว่าบ่ได้แต่เอาบ่ได้แต่เอาหั้นนะมันก็บ่ได้หยังจักอย่างก็มี
แล้วคิดไปหน้าเรื่อยๆเนาะ
เออคิดมีแต่อยากม่วนอยากไปเรื่อยๆมีแต่อยากได้มันหักบ่ได้ อ่าแม่นบ่ล่ะกี้ถูกบ่อืม
แม่น มีแต่อยากม่วนก็ไปกิน
เออคันมีหลายก็สูบหลายแม่นบ่ตะกี้
แม่น
เออคือว่าอยากคิดฮอดมันแม่นบ่ ตอนตอนนี้
บ้านบ้านนี้ก็สูบบ้านนี้ก็บ่สูบ
เดี๋ยวนี้ได้ใส่เดี๋ยวนี้ได้ใส่คิดแนวใดเดี๋ยวนี้น่ะ
บ่ได้คิดว่ายาแล้วตัวนี้น่ะ
เออยาแล้วคนว่า
คันให้ก็บ่เอาแม่นบ่
แล้วให้ก็บ่เอา
คือว่ามันเกี่ยว
กันให้เอาแต่เงินซื่อๆ
เออดีๆๆเออ
ว่ายาจะสูบนี่ยานี่ยามาเลิกแล้วสูบสูบยาแล้วหัวใจมันเต้นติ๊กตักติ๊กตักอยู่นะ
สูบแล้วมันเป็นจั่งใดเวลาสูบเข้าไป
สูบแล้วอาการร้อน
เอ้
<laughs>
แม่นบ่ก็ธรรมดาเลย
แม่น
เราคิดว่ามันไร้สาระมันเสียเงินถิ้มซื่อๆนะ สิบพัน ยี่สิบพันก็เก็บไว้
คิดว่าเห็นสาวงามคิดว่าเอ้ย ผู้สาวคนนี้มาหาแล้วนี่ว่าคิดว่าเฮามักเขาแล้วก็มักเขาบ่เดี๋ยวว่า สาวมองว่าเออผู้นั้นนี่คนบ่ดีจังซั่นจังซี่แหละเขาบ่มักอะนะเออก็ ก็แต่ก็ต้องเป็น แปลงไป
เขาบ่ได้เบซบใส่หรอวะ
เออมีแต่ก็ยิ้มเลยเออบ่นะหน้าตาขี้เล็กๆให้เขานะ
เพราะว่ามันจ่อยมันผอมมันมีแต่สิวขึ้นอะเนาะคนบ่ได้หลับไปนอนเนาะ ขอบตาก็ดำอืม ยามนอนก็บ่ได้นอนยามกินก็บ่ได้กินกินหาแล้วนอนหลับเนาะหมดฤทธิ์ยาเนาะเฮ็ดได้ซะ
ยามกินก็บ่ได้กินเนาะยามนอนก็บ่ได้กินเนาะเออแปลว่าอัน กินบ่ถูกตามเวเวลาเนาะ
เออ
คันเว้าคันสิเว้าแล้วกันเนาะอัน คือว่ายามหมู่กินต้องผัดนอน บัดยามหมู่นอนต้องบ่ลุกขึ้นมากินน่ะนะแม่นบ่จังซั่นบ่
กินก็กินได้แค่น้อยคือเห็นผู้สาวนี่ย่างมาเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวคือเขาจะทำยางเลยยุ่งตัวแล้วนี่
ย่างไปพุ่นในกล้อง เออ
อันแน่
มัน แต่เขาก็เมินเพราะหยังเรามัน บ่ดีแต่ทำตัวบ่ดีนะในสังคม
ผู้สาวกำลังเกลียดเนาะว่าแล้วกันเนาะ
สาวก็รังเกียจญาติพี่น้องก็รังเกียจเราอะแล้วเงินคำมันก็บ่มีดอกบ่มีติดกระเป๋าดอกมีแต่เบิดบ่มีอะไรคิดจะไปซื้อแต่อย่างเดียวอันนี้ คิดฮอดมันนั่นแหละไปซื้อไปซื้อไปหาของ
ตัดตัวจัดใจซะนี่เงินหนึ่งให้ลูกให้เมียซะ
นำหมู่นี้
อ่าอันบัดนี้อยาก สิถามว่าสิสอบสัมภาษณ์ว่าอัน บ่ได้เราออกมาได้แล้วเนาะ คิดบ่ว่ายังสิอยากเข้าไปในจุดนั้นอีกหรือว่าแนวใดเนาะ
โอ้บ่เข้าแล้วสิเข้าไปเฮ็ดหยัง เข้าไปมันก็มีแต่ความเสียหาย อับอายชาวบ้านชาวเมืองเขานั่นน่ะ เสียเงินได้เข้าไปก็บ่แม่นบ่ได้เสียนะ สองแสนกว่าบ่ได้ค่ากินค่าอยู่โอ้ยลำบากพวกเขาไปส่งข้าวส่งน้ำ วิบากแม่แล้วว่าง่ายๆซะ พ่อแม่เราก็อายคนนำมีลูก ติดยาว่าง่ายซะเนาะมันก็สิบ่
เออ
อยู่ดีในสังคมอยู่แล้วคำว่าติดยาเนาะ มันติดเหล้าจังว่าสังคมก็ยอมรับเนาะติดยานี่บ่มีผู้ใดรองรับเด้แม่นบ่เนาะบ่น้อยเนาะ
เห็นบ่ท่านผู้ชมเพิ่นว่า พอแล้วเพิ่นว่าบ่เอาแล้วบ่เข้าไปแล้วจุดนั้นเพิ่นว่าเนาะเออสังคมรังเกียจเนาะพี่น้องเนาะก็แม่นความเพิ่นเว้าอยู่เห็นบ่เพิ่นก็เริ่มคิดได้แล้วแต่ในเมื่อก่อนน่ะเห็นบ่ร่างกายอันจ่อยผอมแต่เดี๋ยวนี้นี่โอ้ยตุ้ยพี่เลยพี่น้องอ่ะสำหรับรายการบ่น้อยก็เดินทางฮอดอันโค้งสุดท้ายแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้ก็อันจังไดก็ฝากติดตามทางด้าน
YouTube
ช่องทาง YouTube เด้อพี่น้องเด้อช่องทาง YouTube บ่าวน้อยนาวางเนาะจะได้ก็ฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเนาะ
เออขอเว้าหน่อยจักหน่อยนะอันผู้
อ่ะคอยเพิ่นเว้ากัน
ผู้น้องน้องๆที่ว่าอยากเล่นอยากลองยาเนี่ยอย่าลองเด็ดขาดเด้อพี่น้องเด้อบ่มีดอกคนดีอะอย่าซะอย่าไปคิดเพราะว่านี่ก็หลงทางผิดมาแล้วแม่นดอกมันสิเสียอนาคตดีๆเด้เพิ่นเอาไปดัดสร้างเพิ่นเอาขึ้นไปค้ำขี้ไก่หรือเพิ่นเอาโอ้ตายเลยอืมมันแฮ่งอายคนกว่านี้นี่ก็ยังอายพอตายแล้วเนาะบ่น้อยแม่นบ่
แม่นแม่นแม่นเพิ่นก็มีแนวฝากฟังถึงน้องๆเยาวชนเฮารุ่นใหม่เนาะเอออย่าไปคิดอยากลองอยากเสพอยากรู้อยากเห็นโอ้ยบ่ต้องคิดเนาะพี่น้องเนาะกินข้าวเฮานี่ก็สุขภาพแข็งแรงแล้วอ่ะสำหรับคลิปนี้จบไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยไว้เจอกันคลิปหน้า
จ้า อ่าสบายดี
สบายดี